อันนี้ก็เป็นเจ้าตั้งนะครับ เจ้าตั้งของพี่หนิง
ครับ
เป็นไงสมบูรณ์ขึ้นไหม
ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเพิ่งโดนฝนได้ ประมาณครึ่งเดือนนั่นแหละหญ้าเริ่มรัดนะครับ
ตัวนี้นะครับเจ้าตั้งเขาหักพี่หนิงหันหน้ามาหน่อย นี่ครับ เขาไม่เขาเหมือนไม่ยาวขึ้นเลยอ่ะ
ไม่ยาวแล้วครับ มันหักหมดแล้วครับ
เออ มีคนถามมาว่าทำไมเขาไอ้ตั้งมันถึงหัก
ไอ้ปลายมันบิ่นครับแล้วผมเอา เอาน้ำมันหยอดใส่
อ๋อ
เอาน้ำมันหยอดใส่แล้วนี่มันเข้ามาเป็นโพรงเลยเนี่ยมันเลยหัก
โอ้หักเลยไปชนนั่นชนนี่ก็นั่นเลยใช่ปะ
ครับ
อ๋อ
ทีแรกมันชนต้นไม้ครับแล้วมันหักปลาย ผมเอาหินเจียเจียแต่งมันแล้วนี่มันโดนเนื้อ
อืม
เดินเนื้อหนอนไอ้หนอนมากินก็เลยเอาน้ำมัน ไอ้ดินซินใส่
ก็เลยหักเลยทีนี้
ก็เลยหักเลยครับเป็นโพรงเลย
อ๋อ ปีนี้ อายุกี่ปีแล้วครับปีนี้
ตอนนี้เหรอครับ น่าจะประมาณสิบสามปีนะครับ
เชื่องดีเนาะ
ครับ
หวงตัวเมียไหม
ไม่หวงครับ
เหมือนกันกับเจ้าอีทเลยเนาะอีทก็ไม่หวงตัวเมียเลย
ครับ
นี่คือคือพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งของพี่หนิงนะฮะ เรามาบ่อยนะครับบางคนที่ติดตามนี่ก็อาจจะ จะรู้แล้วว่าตัวนี้คือเจ้าตั้งนะครับ วันนี้มาอัปเดตหน่อยว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝน
ครับ
จะตึงขึ้นหน่อยเนาะ
จะเริ่มนั้นแล้วครับเดี๋ยว อีกประมาณสักสองเดือนก็จะอ้วนเต็มอะครับเต็มเนี่ย
อืมครับ
เต็มหมด ช่วงนี้ก็จะเริ่มอ้วน
แม่พันธุ์หลักๆไอ้พวกนี้เหลือสักกี่ตัวเนี่ย
เหลืออยู่ประมาณสิบสามตัวครับ
แม่พันธุ์มันเลยนะแม่เลยนะ
ครับแม่เก่าๆรุ่นเก่าๆครับ
ตอนนี้เวลาเขาเขามาจับเนี่ยเราเขาจับยังไงเขาเอาเชือก
เชือกของคอครับ
โยนเลยเหรอ อ๋อ
ของคอแล้วก็ดึงเอาทีละตัวครับ
ปล่อยทุกตัว ไอ้รุ่นเล็กไอ้พวกนี้ก็ปล่อย
ปล่อยครับ ปล่อยหมดครับ
ช่วงนี้ไอ้พวกประมาณขวบกว่าๆเนี่ย ราคาประมาณเท่าไหร่
แล้วแต่ตัวสวยไม่สวยอะครับ ก็สี่หมื่นห้าหมื่นครับ
สี่หมื่นห้าหมื่น
ครับ